สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องกระเป๋าสตางค์ Fennec ให้ทุกคนดูกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นกล่องรุ่นใหม่นะคะ เปิดออกมา ก็จะเจอกระเป๋ากับถุงผ้าที่เขาให้มา แล้วก็จะมีการ์ดให้2ใบ ต่อมาเราจะมาดูที่ตัวกระเป๋ากันนะคะ อันนี้เป็น Fennec รุ่น Mini Pocket ค่ะ เราพีมาจากใน Twitter จริงๆเราเคยซื้อรุ่น Half Moon มา แต่ว่ามันใส่ของไม่ค่อยพอสำหรับเรา แต่รุ่นนี้ใส่พอค่ะ พอเราเปิดกระเป๋ามันก็จะมีที่ใส่บัตรทั้งหมด4ช่องนะคะ แล้วก็ข้างนอกมีที่ใส่บัตรอีก3ช่อง ก็เป็น7ช่อง แล้วก็ใส่ได้ทั้งบัตรแบงค์แล้วก็เหรียญเลยค่ะ แต่ว่าข้อเสียของรุ่นนี้นะคะ ก็คือว่าถ้าเราจะใส่แบงค์เนี่ย เราจะต้องพับครึ่งนะคะ ก็เป็นข้อเสียอย่างเดียว จริงๆแล้วอันนี้เราแอบใช้มาแล้วประมาณเดือนกว่าๆได้ แต่คือไม่มีร่องรอยของรอยขีดข่วนอะไรเลย ก็คือหนังทนมากนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่หนังทนกว่ารุ่นอื่นๆ ต่อมาเราจะแบบมาลองใส่บัตรให้ดูนะคะ เริ่มจากด้านหลังก่อน ก็มาที่ตัวกระเป๋า ต่อมาเราก็จะมาใส่เงินกันนะคะ ก็ใส่เหรียญ ก็คือใบนี้ใส่ได้ครบ แล้วก็ตอนรูดซิปนี่ก็คือแบงค์ไม่ติดซิปด้วยค่ะ ก็คือใบนี้คุ้มมากๆ